คลิปนี้เป็นการสัมภาษณ์อีลอน มัสก์บุคคลที่ทุ่มเทอย่างสุดตัวให้กับการทำงาน โดยเฉพาะในช่วงเริ่มต้นสร้างบริษัทอย่างเทสลาและ SpaceX ซึ่งเต็มไปด้วยความท้าทาย และความเจ็บปวดทั้งร่างกายและจิตใจเขาเล่าถึงการทำงานหนักถึง 22 ชั่วโมงต่อวัน 7 วันต่อสัปดาห์นอนที่โรงงาน และเผชิญกับความกดดันมหาศาล เพื่อให้บริษัทอยู่รอด โดยเฉพาะในช่วงวิกฤตปี 2008 ที่เขาต้องตัดสินใจแบ่งเงินที่มีอยู่น้อยนิด ระหว่างเทสลาและ SpaceX เพื่อไม่ให้ทั้งคู่ล้มเหลวอีลอนยอมรับว่าการทำงานหนักขนาดนี้ไม่ใช่สิ่งที่แนะนำให้ใครทำเพราะมันเจ็บปวดทั้งกายและใจแต่เขาทำเพราะเชื่อว่า หากไม่ทำบริษัทที่เปรียบเหมือนลูกของเขาจะตาย อีลอนเล่าถึงวัยเด็กที่รู้สึกแตกต่างจากคนอื่น เพราะจิตใจของเขาคิดถึงไอเดียใหม่ๆ อยู่ตลอดเวลา ซึ่งทำให้รู้สึกเหมือนเป็นคนแปลกจนกระทั่งได้แรงบันดาลใจจากคำพูดของอาร์เธอร์ ซี คลาร์กที่ว่าเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าพอจะเหมือนเวทมนต์ทำให้เขาอยากสร้างสิ่งที่ดูเหมือนเวทมนต์ในสายตาคนทั่วไป เช่นรถยนต์ไฟฟ้าของเทสลาหรือจรวดอวกาศของ SpaceX แม้จะรู้ว่ามันยากและอาจล้มเหลวแต่เขาก็เลือกที่จะทำเพราะความรักในสิ่งที่ทำ การเริ่มต้นบริษัทสำหรับอีลอนเปรียบได้กับการกินกระจกและจ้องมองลงไปในเหวความสุข ในตอนแรกจะค่อยๆ ลดลงเมื่อเจอปัญหาและต้องเผชิญกับโลกแห่งความเจ็บปวด ก่อนจะประสบความสำเร็จเขายังเล่าถึงการทำงานหนักในช่วงเริ่มต้นที่ต้องนอนในออฟฟิศอาบน้ำที่ YMCA และเจาะพื้นเพื่อขโมยอินเทอร์เน็ต ใช้ความสำเร็จของอีลอนไม่ได้มาง่ายๆ และเขาเน้นย้ำว่าต้องรักในสิ่งที่ทำ เพราะถ้าไม่รักชีวิตจะสั้นเกินไปที่จะทนทำสิ่งที่ไม่ชอบ นอกจากนี้อีลอนยังพูดถึงความสำคัญของการรับฟังคำวิจารณ์เชิงลบอย่างจริงจัง เพราะมันช่วยปรับปรุงงานได้แม้จะเจ็บปวด และเล่าถึงความพยายามในการสร้าง SpaceX ที่ล้มเหลวถึง 3 ครั้งแต่เขาไม่เคยยอมแพ้แม้แต่เมื่อฮีโร่ในวัยเด็กเขาอย่างนีล อาร์มสตรองและจิมเซอร์เนไม่เห็นด้วยกับแนวทางของเขาอีลอนก็ยังคงมุ่งมั่นต่อไปโดยยึดหลักว่าถ้าผมไม่ตายหรือพิการผมจะไม่ยอมแพ้ มุมมองแบบเล่าเรื่องให้กำลังใจ เรื่องราวของอีลอน มัสก์เป็นเครื่องเตือนใจว่าความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มักมาพร้อมกับความท้าทายที่หนักหนาอีลอนไม่ได้เริ่มต้นด้วยความมั่นใจว่าจะสำเร็จแต่เขาเลือกที่จะสู้ต่อแม้จะต้องแลกด้วยความเจ็บปวดและการเสียสละเขาเปรียบบริษัทเหมือนลูกที่ต้องดูแลแม้ว่ามันจะทำให้เขาต้องเสียเลือดเสียน้ำตา แต่ความรักในสิ่งที่ทำและความเชื่อในเป้าหมายทำให้เขาก้าวผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากมาได้ ถ้าคุณกำลังเผชิญความยากลำบากในการไล่ตามความฝัน เรื่องราวของอีลอนสอนให้เรารู้ว่าความสำเร็จไม่ได้มาง่ายๆ มันต้องใช้ความทุ่มเทความยืดหยุ่นและการไม่ยอมแพ้แม้จะเจอคำวิจารณ์หรือความล้มเหลวคุณต้องรักในสิ่งที่ทำเพราะความรักนั้นจะเป็นพลังให้คุณไปต่อได้แม้ในวันที่ทุกอย่างดูจะพังทลาย และที่สำคัญอย่ากลัวที่จะรับฟังคำวิจารณ์เพราะมันอาจเป็นกุญแจที่ทำให้คุณดีขึ้น เหมือนที่อีลอนบอกไว้ถ้าคุณอยากสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ จงเตรียมใจให้พร้อมสำหรับโลกแห่งความเจ็บปวด แต่ถ้าคุณรักมันจริงๆ และไม่ยอมแพ้สักวันคุณจะพบกับความสุขที่แท้จริง เมื่อเห็นความฝันของคุณกลายเป็นจริงราวกับสร้างเวทมนต์ขึ้นมาด้วยสองมือของคุณเอง